สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทย ตั้วเฮียพระเครื่องนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ FC สนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาเลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ EP นี้นะครับ EP นี้นะครับ ราคานะครับ หลายราคานะครับ 500 บาทขึ้นไปนะครับ EP นี้นะครับ ต่อรองราคาได้นิดๆ หน่อยๆ นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ 2,500 นะครับ เอา 2,500 บาทนะครับ เป็นสิงห์อาจารย์เฮงนะครับ เป็นคชสิงห์นะครับ นี่นะครับ เป็นคชสิงห์นะครับ อาจารย์เฮงนะครับ เป็นเนื้องาแกะนะครับ นี่นะครับ โอ้ ด้านนี้ยังเก่าเลย ขอ 2,500 บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นงาแกะนะครับ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ นี่นะครับ เป็นสิงห์หรือสิงห์นะครับ สิงห์โบราณนะครับ นี่นะครับ หมายเลข 1 นะครับ 2,500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ 2,500 บาทเช่นกันนะครับ จะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ ทรงเครื่องนะครับ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ 10 นะครับ ไม่มีเหรียญเทียบอีกอ่ะ นี่นะครับ ให้ดูตัวเมื่อกี้เท่าเหรียญ 10 นะครับ นี่นะครับ ความยาวนะครับ 2 เซนครึ่งนะครับ นี่นะครับ ความยาวนี่นะครับ 2 เซนครึ่งนะครับ นี่นะครับ สิงห์ทรงเครื่องนะครับ งาแกะนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ไม่มีฐานนะครับ นี่นะครับ ทรงเครื่องไม่มีฐาน ตะปบเหยื่อนะครับ ตะปบเหยื่อสองขาเลยนะครับ หายากนะครับ สินแบบนี้นะครับ 2,500 บาทนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข 2 นะครับ มาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 3 นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 3 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ เปียกทองนะครับ เม็ดแตงนะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ หมายเลข 3 นะครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ หมายเลข 3 นะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ หมายเลข 4 นะครับ 1,500 บาทเช่นกันนะครับ ดูนะครับ เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ลองมารับชมกันเลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับ ชอบองค์ไหนนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้หลวงพ่อคงนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะครับ สวยๆ สุดคลาสสิกเลยนะครับ 2483 นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อคงนะครับ วัดซำป่างามนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่ 4 นะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 5 นะครับ จะเป็น ครูบาวังนะครับเหรียญครูบาวังนะครับพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่5นะครับ 1,500 บาทนะครับเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่5นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่6นะครับนี่นะครับ องค์ที่6นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ เสมานะครับ ผ่าปากเนื้อปากก้านะครับ ปี08นะครับนี่นะครับ 1,500 บาทนะครับหมายเลขนี้หมายเลข6นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลข7นะครับ เป็น 1,500 บาทเช่นกันนะครับหมายเลข7เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ พร้อม กรอบจับขอบเงินโบราณมานะครับนี่นะครับเนื้อพระ จัดมากนะครับนี่นะครับ หมายเลข7นะครับ 1,500 บาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลข7นะครับ 1,500 บาทนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ หมายเลข8นะครับ หมายเลข8ขอ 1,000 พอนะครับนี่นะครับ หมายเลข8นะครับ 1,000 พอนะครับ เป็นกรอบไมคอนไม่ใช่เลี่ยมเงินนะครับเป็นสิงห์หลวงพ่อหอมนะครับ เป็นสิงห์หลวงพ่อหอมนะครับนี่นะครับวัดซากหมากนะครับเป็นสิงห์หลวงพ่อหอมนะครับ นี่นะครับ เป็นงาแกะนะครับ เป็นสิงห์หลวงพ่อหอมนะครับไม่มีเขาเรียกว่าศิลป์มหาดไทยนะครับไม่มีขวัญนะครับเขาเรียกว่าศิลป์มหาดไทยนะครับ หลวงพ่อหอมนะครับพิมพ์ Google ได้เลยนะครับ สิงห์หลวงพ่อหอมพิมพ์ทรงมหาดไทยนะครับเขาเรียกว่าทรงมหาดไทยนะครับนี่นะครับ แสงไฟมันสะท้อนนะครับนี่ หมายเลข8นะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลข9นะครับนี่นะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับหมายเลข9นะครับ เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ สามขวัญนะครับแต่ไม่ใช่เลี่ยมเงินนะครับเอาเลยเอาแค่ 1,000 บาทนะครับเป็นกรอบไมคอนนะครับ สิงห์เป็นงาแกะนะครับหมายเลขนี้หมายเลข9นะครับนี่นะครับ สามขวัญนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นตะโพนนะครับขอ700 บาทนะครับนี่นะครับตะโพนนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข10นะครับ นี่นะครับเป็นตะโพนนะครับ ขนาดนะครับขนาดนะครับนี่นะครับเหรียญบาทนะครับ ขนาดนะครับใหญ่กว่าเหรียญบาทนิดนึงนะครับนี่นะครับขนาดนะครับเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับหมายเลข10นะครับ จานรอบนะครับเป็นตะโพนนะครับ นี่นะครับ700นะครับ องค์ต่อไปนะครับ หมายเลข11นะครับ700บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับหมายเลข11นะครับ เป็นตะโพนนะครับอันนี้ก็จะใหญ่มานิดนึงนะครับ
ตอนแรกเปิด4 ชั่วโมงแล้วจะกลับใช่ไหม
นี่นะครับ
ประมาณเกือบ4 ชั่วโมงแล้วคราวนี้ก็เปิดใหม่ชั่วโมงก็กลับ
นี่นะครับ
แล้วเมื่อกี้หนูเปิดครึ่งชั่วโมงพอดีเลย ลวน
นี่นะครับ
ลวนพอลวนเสร็จ
หมายเลข11นะครับ700บาทเช่นกันครับ นี่นะครับใหญ่กว่ากันนิดเดียวนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเทียบนะครับ เบอร์10เล็กกว่าหน่อยเบอร์11ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ700บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่12นะครับ700บาทเช่นกันนะครับ เป็นเขี้ยวซีกนะครับหลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเขี้ยวซีกหลวงพ่อปานนะครับ700บาทนะครับนี่นะครับ มีหนังเสือให้ด้วยนะครับสุดคลาสสิกเลยนะครับ700บาทนะครับนี่นะครับหมายเลข12นะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลข13นะครับเป็นเสืออ้าปากหลวงพ่อดามหลวงพ่อปานเช่นกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ700บาทนะครับ อันนี้เป็นเขี้ยวนะครับนี่นะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ700บาทนะครับ เป็นเขี้ยวซีกนะครับเป็นเขี้ยวซีกนะครับไม่ใช่เขี้ยวที่ว่าเขี้ยวเต็มอย่างนั้นนะเป็นเขี้ยวซีกนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลข13นะครับ700บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลข14นะครับเป็นพระปิดตานะครับ700บาทเช่นกันนะครับนี่นะครับ หมายเลข14นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แกะจากเขี้ยวนะครับแกะจากเขี้ยวนะครับแกะจากเขี้ยวหมูตันนะครับ อันนี้แกะจากเขี้ยวหมูตันนะครับเก่ามากนะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับแกะจากเขี้ยวหมูตันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ14นะครับ700บาทนะครับกรอบเป็นไมคอนนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15นะครับ นี่ละกันนี่อันนี้องค์ที่15นะครับ ขอ 3,000 บาทนะครับนี่นะครับ ขอ 3,000 บาทนะครับองค์ที่15นะครับเป็นแหวนพิรอดนะครับต่อรองกันได้นะครับนี่นะครับ เป็นแหวนพิรอดนะครับ นี่นะครับ ลงรักด้วยนะครับ หลวงปู่รอดป่ะนะครับตีหลวงปู่รอดได้เลยนะครับ เป็นแหวนนะครับนี่นะครับเก่ามากนะครับ ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่นะครับใหญ่กว่าเหรียญบาทเยอะเลยนะครับนี่นะครับเทียบนะครับ เหรียญบาทหน่อยเดียวนะครับเลี่ยมเงินใหญ่มากนะครับหนาด้วยนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข15นะครับ 3,000 บาทนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นพระร่วงสนิมแดงนะครับนี่นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นพระร่วงสนิมแดงนะครับขอ 2,500 บาทนะครับองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่นะครับค่าเลี่ยมก็ 2,000 แล้วนะครับนี่นะครับ พระร่วงสนิมแดงนะครับนี่นะครับเนื้อพระเป็นตะแกรงมุ้งด้วยนะครับเก่ามากนะครับ นี่นะครับ เนื้อพระนะครับ นี่นะครับให้ดูเนื้อพระนะครับหมายเลขนี้หมายเลข16นะครับ 2,500 บาทนะครับ นี่นะครับพร้อมเลี่ยมเงินนะครับพระร่วงนะครับสนิมแดงนะครับ นี่นะครับหมายเลข16นะครับ 2,500 นะครับบาท องค์ต่อไปนะครับหมายเลข17นะครับ ขอ500บาทนะครับหมายเลข17นะครับ นี่นะครับเป็นเจ้าสัว2นะครับหรือ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข17นะครับเป็นเจ้าสัวรุ่น2นะครับ กระไหลเงินนะครับ500บาทนะครับ หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลข18นะครับ500บาทเช่นกันนะครับนี่นะครับ เป็นโสธรนะครับรุ่นกรมตำรวจนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับพ่นทรายนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับนี่นะครับ กรมตำรวจนะครับ80ปีกรมตำรวจนะครับหมายเลข18นะครับ500บาทครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่19เช่นกันนะครับนี่นะครับ500บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ นี่นะครับ รุ่นกรมตำรวจนะครับโสธรนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่20นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับขอ500บาทนะครับ นี่พิเศษตรงไหนนะครับพิเศษตรงที่เขียนว่าเฉลิมพลแล้วก็ฉอชิ่งนะครับนี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับตอกฉอชิ่งนะครับด้านหลังเป็นโค้ชเฉลิมพลนะครับนี่นะครับ นานๆจะเจอนะครับนี่นะครับขอ500บาทนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข20นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่21นะครับ500บาทนะครับ เป็นเหรียญพ่อฉุยเปียกทองคำนะครับนี่นะครับเลี่ยมโบราณเลยนะครับเจ้าของเก่าเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเปียกทองคำนะครับเนื้อนะครับ500บาทนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ องค์นี้องค์ที่22ขอ 1,000 บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่22ขอ 1,000 บาทเพราะเป็นหน้ากากทองคำนะครับ เป็นหน้ากากทองคำแท้นะครับตัวเหรียญนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตัวเหรียญเป็น คล้ายๆเหรียญกระสาบสมัยก่อนนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกร.5สมัยร.5นะครับ นี่นะครับ ตัวเหรียญเป็นทองแดงนะครับแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นทองคำแท้นะครับขอ 1,000 บาทพอนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข22นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์23นะครับ23จะ500บาทพอนะครับ นี่นะครับ23นะครับ500บาทพอนะครับ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะครับหน้ากากเป็นหน้ากากเงินนะครับนี่นะครับ โสธรนะครับ2460นะครับพิเศษนะครับ หายากนะครับรุ่นแบบนี้นะครับ นี่นะครับกรรมการอย่างเดียวนะครับถึงจะได้นะครับ อันนี้เป็นด้านล่างเป็นเนื้อทองแดงนะครับหน้ากากเงินนะครับนี่นะครับเป็นหน้ากากเงินนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลข23นะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลขที่24นะครับเป็นราหูหลวงพ่อน้อยนะครับเอา500บาทพอนะครับ นี่นะครับ เป็นราหูหลวงพ่อน้อยแกะนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่24นะครับ500บาทนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25นะครับ <coughs> องค์ที่25นะครับขอ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่25ขอ 1,000 บาทเพราะว่าเป็นชุดกรรมการนะครับนี่นะครับ25ศตวรรษนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญกระไหลเงินหน้ากากกระไหลทองเหรียญกระไหลทองหน้ากากกระไหลเงินแล้วก็เหรียญกระไหลเงินตะกั่ว แล้วก็ทองแดงนะครับนี่นะครับ5องค์นะครับ 1,000 บาทนะครับนี่15ศตวรรษนะครับชุดกรรมการนะครับ แจกคณะกรรมการนะครับนี่นะครับ500บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขไม่ได้500 1,000 บาทนะครับหมายเลขที่25 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับหมายเลขที่25นะครับมา องค์ต่อไปนะครับหมายเลขที่26นะครับเป็นชุดกรรมการเต่าหลวงปู่หลิวขอ700บาทนะครับ ชุดนี้ขอ700บาทนะครับหมายเลขที่26นะครับ ขอ700บาทนะครับนี่นะครับชุดกรรมการหลวงปู่หลิวนะครับกระไหลเงินกระไหลทองทองแดงลมดำนี่นะครับ สุขใจนะครับพร้อมกล่องของยีนะครับ700บาทนะครับชุดนี้ชุดที่26นะครับ อุ้ย ขอโดนไปแล้ว ขออภัยด้วยครับ โดนไปแล้ว ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 27 นะครับ นี่นะครับ เป็นชุดพระกิ่งนะครับ ขอ 1,500 บาทนะครับ หมายเลขที่ 27 นะครับ ขอ 1,500 บาท เพราะว่าก้นนะครับ พิเศษนะครับ พิเศษก้นนะครับ ก้นหุ้มด้วยทองคำแท้นะครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่โตะนะครับ นี่นะครับ หุ้มกิ่งพระชัยนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ 27 นะครับ นี่นะครับ 1,500 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดพระกิ่งหลวงปู่โตะนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ ก้นนะครับ ปิดทองคำแท้นะครับ นี่นะครับ ก้นปิดทองคำแท้นะครับ ต่อโค้ดนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ พระชัยวัฒน์เช่นกันนะครับ คู่นี้นะครับ พร้อมกล้องเดิมๆนะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายองค์สุดท้ายนะครับ หมายเลขที่ 27 นะครับ นี่นะครับ ก้นนะครับ หุ้มทองคำแท้นะครับ ต่อโค้ดนะครับ ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ